มาเบิ่งกะป๋อมกา อยากขี่รถนะฮะ กะป๋อมกา มาดใหญ่แท้เด้ มาดใหญ่คัก ขึงใส่บักคัก มาตากแดดนะ นี่ก็มีมะม่วงนะต้นใต้ต้นมะม่วง ร่มรื่นมะม่วงต้นน้อยๆ มะม่วงคักต้นต้นมะม่วง จับนี่นะมาตรฐาน โดดปั๊บเลย แล่นให้ยิ่งๆๆๆเลยนะ นะ กะป๋อมกาเนาะ เป็นหน้าแล้งนี่โอ้ย ตอนนี้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมีแต่ป่ากฐิน